ถูกต้อง
อาจารย์มองว่านโยบายเศรษฐกิจตอนนี้ที่เขาวางเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนละครึ่งเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตอบโจทย์สถานการณ์ตอนนี้มากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ ครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องหลัก เพราะว่าจาก
ครับ
ห้า นโยบายจากทั้งหมด สิบห้า ห้า ด้าน สิบห้านโยบายเนี่ย
ใช่ ครับ
เรื่องเศรษฐกิจนะครับ แค่ด้านเดียวเนี่ยก็ปาเข้าไปแล้วห้านะครับฉะนั้นหนึ่งในสามของทั้งหมดเนี่ยเน้นเศรษฐกิจล้วนๆนะครับ
อืม ใช่ครับ
ซึ่งเศรษฐกิจล้วนๆเนี่ยถามว่านโยบายอะไรที่เขาเน้นเป็นเรือธงนะครับ ก็เมื่อวานนะครับ การแถลงนโยบายเนี่ยก็แน่นอนแหละเน้นคนละครึ่งนะครับ
plus
plus นะครับ
ครับ
ซึ่งคนละครึ่งเนี่ยถามว่า ก็เป็นการหยิบยกมาจากรัฐบาลก่อนๆนะครับ ก็มาปัดฝุ่นนะครับ
ครับ
ซึ่งถือว่าอันเนี้ยถามว่ามีหลายหลายหลายฝ่ายนะครับ บอกว่าทำได้ไหมนะครับ เพราะว่ารัฐบาล ก่อนหน้าเนี่ยเขากว่าเขาจะเข็นนโยบายอะไรแต่ละทีเนี่ยมันดูยากเย็นเหลือเกิน มันใช้เวลานานสักหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลใหม่นะครับ รัฐบาล พรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็มีเวลาแค่สี่เดือนนะครับ
ครับ
แต่เป็นสี่เดือนที่ทุกอย่างถูกปูไว้แล้วนะครับ
อืม
ปูไว้แล้วยกตัวอย่างเช่น งบประมาณนะครับ ซึ่งงบประมาณการใช้จ่ายของรัฐบาลเนี่ยก็มีการมีโครงการต่างๆที่รัฐบาลเดิมครับได้เขียนไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่งก็มีทั้งผ่านทั้งวาระหนึ่งวาระสองวาระสามเรียบร้อยแล้ว ผ่านทั้งสภาสวก็อนุมัติเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีงบประมาณการใช้จ่ายแน่นอน คราวนี้อยู่ที่ว่าจะใช้อย่างไรนะครับ จะใช้อย่างไรเนี่ยรัฐบาลภูมิใจไทยก็บอกว่าก็เอาละเรามีงบอยู่ เพียงแต่ว่าเราก็เห็นว่าอาจจะ งบประมาณของรัฐบาลเดิมเนี่ย ก็ มีการจำกัดเขียนนโยบายไว้ชัดเจนเป็นอย่างไรเราก็มาปัดฝุ่นแล้วกันนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเปลี่ยนแท้นะครับ แล้วก็มีการ รวมงบประมาณมาใช้จ่ายเพื่อให้โครงการคนละครึ่งเนี่ย มันเป็นไปได้นะครับ ซึ่งคาดว่าคนละคนละครึ่งเนี่ยมันก็เป็นคนละครึ่ง plus นะครับ เพราะว่า บางรายก็จะมีการสนับสนุนว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในระบบของการเสียภาษีเนี่ยก็อาจจะได้ประมาณสัก สองพันสี่ร้อย บาทต่อรายนะครับ
อ่าครับ
ขณะที่ถ้าไม่เสียภาษีเนี่ยก็จะลดหย่อนลงไปนะครับ
สองพัน
ซึ่ง สองพัน นะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีหลายฝ่ายเมื่อวานนี้เขาก็มีการอภิปรายนะครับ บอกว่าเฮ้ยการที่คุณมา ใช้งบประมาณในช่วง สี่ เดือนก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันมีการหาเสียงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องมองสองมุมนะครับ
อืม ครับ
มุมแรกเนี่ยรัฐบาลก็ต้องบอกว่าโอเคแหละ ฉันก็ต้องช่วยเหลือประชาชนนะครับ ช่วยเหลือประชาชนว่าเอา เอ่อตอนนี้เศรษฐกิจมันค่อนข้างต้องบอกว่าตกต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า นโยบายอะไรนะครับที่จะช่วยเหลือประชาชนได้ ด่วนและเร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็คือการอัดฉีดงบประมาณในการเข้าระบบนะครับซึ่งงบประมาณในเข้าระบบที่ง่ายที่สุดก็คนละครึ่งด้านกระตุ้นด้านการท่องเที่ยวนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยก็อาจจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยในช่วงครึ่งปีหลังก็ถือว่าเป็นเรือธงของเขาเลยนะครับแต่ถามว่าช่วยเสียงรัฐบาลได้ไหมก็ต้องยอมรับนะครับว่าประชาชนเนี่ยเอ่อเห็นชอบนะครับก็คือในอดีตเนี่ยอาจจะมีการชอบเอ่อชื่นชอบนโยบายคนละครึ่งมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสามารถที่จะใช้ได้จริงนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเนี่ย จะนำรูปแบบเดิมเป๊ะๆมาใช้เลยหรือเปล่านะครับแอปเดิมไหมหรือว่าการใช้จ่ายอย่างไรนะครับการเบิกจ่ายยังไงอัดฉีดให้ประชาชนอย่างไรเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาของรัฐบาลที่จะต้องมา set up ระบบการให้ทันภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนนี้นะครับ
อืมทีนี้อย่างอย่างที่อาอาจารย์บอกเมื่อวานนี้ฝ่ายค้านคุณสิริกัญญาก็ก็ก็อภิปรายเรื่องนี้ว่ามันรีบร้อนเกินไปไหมนะครับแต่ว่าวันนี้ท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์ผู้ผู้สื่อข่าวบอกว่ามันไม่ใช่รีบร้อนแต่เรามีระยะเวลาจำกัดเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นควิกวินเห็นผลทันทีทำได้จะต้องทำเลยแล้วอาจารย์มองว่าอันเนี้ย
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม
แน่นอนแหละเรื่องว่าถ้าหากว่าทำดีก็ต้องได้ใจประชาชนมันคะแนนนิยมมัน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 ก็จะมาเองอยู่แล้วแต่อาจารย์มองว่าแล้วมันตอบโจทย์ไหมฮะกับสภาพเศรษฐกิจตอนนี้
ครับ อืม อืม
สำหรับนโยบายคนละครึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่านอกจากช่วยเรื่องกระตุ้นการใช้จ่ายแล้วเนี่ยยังเป็นการดึง
ครับ
เอส เอ็ม อี หรือว่าพ่อค้าแม่ขายต่างๆเนี่ยให้เข้ามาสู่ระบบภาษีให้เข้ามาสู่การเคยชินกับเรื่องการค้าขายออนไลน์อิเล็กทรอนิกส์ในมือถือมากมากขึ้นอาจารย์ว่าตอบโจทย์กับสถานการณ์ไหม
อืม อืม จริงๆก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโครงการคนละครึ่งนะครับถ้าฟังจากเสียงประชาชนจากเสียงในโซเชียลมีเดียเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อเอ่อของออนไลน์ต่างๆนานาเนี่ยหรือว่าไปท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบนะครับแล้วมันใช้ง่ายนะครับแล้วก็การเบิกจ่ายในอดีตที่อันนี้ต้องบอกว่าชื่นชมในอดีตที่ผ่านมาด้วยนะครับนโยบายเนี่ยถือว่า
อืม
เป็นเห็นผลแล้วก็ประชาชนเนี่ยสามารถใช้ได้จริงนะครับแต่คราวนี้ขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะครับว่าจะก๊อปปี้มาทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับหรือว่ามีการปรับปรุงบางส่วนแล้วก็สามารถที่จะเร่งรัดการใช้จ่ายเนี่ยได้เร็วเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมรัฐบาลเนี่ยเพิ่งแถลงนโยบายไปวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนใช่ไหมครับ
ครับเมื่อวาน
คราวนี้กว่าจะไปสั่งการข้าราชการเนี่ย มันก็ต้องมีการกว่าจะเขียนเอ่อเอกสารต่างๆนานา
อืม
อันนี้ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเนี่ยจะนำมา implement นำมาปรับใช้ได้ทันสถานการณ์ไหมเพราะว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยมันเริ่มเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะครับ
อ่าไฮซีซั่นครับ
เพราะ ถูกต้องครับเพราะว่าเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าฝนเนี่ยมันก็เริ่มตกเบาบางลงไปนะครับหลายตัวเลขของการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นนะครับ ในไตรมาสสามเนี่ยก็เป็นช่วง low season ไตรมาสสี่เนี่ยก็เป็น high season แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าการเบิกจ่ายของรัฐบาลเนี่ยจะใช้จ่ายได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็อันนี้จริงๆต้องบอกว่ามันควบคู่กันนะครับกับนโยบายของรัฐบาลอีกขาหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าท่านนายกหรือคุณอนุทินเนี่ยเขา เอ่อเชี่ยวชาญกับกับความสัมพันธ์กับทางประเทศจีน
อื
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการแถลงนโยบายในคำเอ่อเมื่อเมื่อวานนี้นะครับก็มีการกล่าวถึงนะครับว่าจะดึงนักท่องเที่ยวนะครับไปอยู่ในอยู่อีกหนึ่งนโยบายนะครับของด้านพัฒนาเศรษฐกิจเช่นกัน
ม ครับ อา
คือก็ดึงนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาเที่ยวมากขึ้นนะครับ
ครับ จีน
แล้วก็อาจจะมีการโอกาสที่จะดึงเอ่อประชาชนชาวจีนให้มาท่องเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อซึ่งถ้ารัฐบาลแถลงอย่างนี้นะครับ หมายความว่าเราอาจจะเห็นนักท่องเที่ยวจีนนะครับ ในไตรมาสสี่ที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้นเช่นกันครับ